เริ่มเดินทาง มาแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้เข้ามา อ่าครึ่งทางแล้ว นะครับ เราเริ่มเดินทางเข้าไปสนามบิน นะครับเอารถไปจอด ทิ้งไว้ที่สนามบิน นะครับ อ่าเข้าไป อ่าพบหมอ ที่ โรงพยาบาลศิริราชนะครับ อ่าพบหมออ่าวันนี้แหละไปตรวจเดี๋ยว เดี๋ยว อ่าขึ้นเครื่องเสร็จเครื่องลงปุ๊บลูกชายมารับปั๊บ ไปหาหมอเจาะเลือดเลย เจาะเลือดเลยเพราะต้องทำอย่างรวดเร็ว ถ้าไม่ทำอย่างรวดเร็วนี่ จะหิวข้าวมาก นะครับจะหิวข้าวมาก อ่าเพราะว่า อ่าไม่ได้กินข้าว มาตั้งตั้งแต่ อ่า ตั้งแต่ตอนประมาณสองทุ่ม แต่ก็ ก่อนสองทุ่มก็กินอ่าหลังสองทุ่มก็กินกล้วยไปเยอะเหมือนกัน นะครับหมดไป อ่าเยอะเหมือนกัน อ่ากล้วยนี่เป็นอาหารที่ คุณตาชอบมากนะครับ กล้วย กล้วย น้ำว้า แต่กล้วยไข่นี่ไม่ชอบเลย อ่าแล้วก็กล้วยหอมนี่ชอบ นะครับ อ่าก็นั่งรถไปเรื่อยๆดู อ่าดูถนนไปไปถนนก็สวยงามนะครับ
หน้าจอเห็นไหมอ่ะ
เออไม่ค่อยเห็นสัก
ดูไปเรื่อยๆดูในรถด้วย
อ่า ไปถนนก็สวยงาม นี่ไปถนนสกลนครเนี่ยที่บ้านคุณตาเนี่ย เป็นอย่างนี้หมดเลยเนี่ยไฟเห็นไหมไฟลาวอย่างเงี้ยไม่ใช่ไฟลาวไฟถนนอย่างเงี้ยเต็มไปหมดที่หน้าบ้านคุณตาก็เต็มไปหมด เราก็เลยรู้สึกภูมิใจ แต่เรารู้รู้สึกว่า เออ เราไป เราไป ที่อเมริกาเนี่ยไฟถนนเขาไม่เป็นงี้เขาไม่ติดไฟถนนนะ เขา เขาใช้ไอ้ไอ้เสา ไอ้ไฟไอ้ไอ้เสาไฟเรืองแสงเนี่ยพอรถมันวิ่งไปแล้วเนี่ย <coughs> มันจะไป หากระทบ ไฟถนนไฟที่เสาไอ้สายสีที่เสาเนี่ย มันก็จะสว่าง นะครับคุณตาแล้วก็ ถนนเขา เขาวิ่งเร็วมากนะรถ ที่อเมริกาเนี่ยถนนเขาวิ่งเร็ว รู้สึกว่า คุณตาก็ โอ้คน คุณตาก็ดูว่าเออเขา กำจัด ความอ่าจำกัดความเร็วหรือเปล่า นะครับ อ่าตอนนี้ไฟถนนหมดแล้ว นะครับ อ่า คุณตาก็นั่งสบายใจ สบายใจ
อ่าปิดไฟแล้วหกโมงสิบเอ็ดนาที
เพราะ เพราะคุณยายเป็นคน ขับรถ
ไหนคุณยายอยู่ไหน
ให้คุณยายพุทธะเป็นคนขับรถ คุณตาจะต้องได้รับการเตือนเสมอว่า ไหนคุณยาย ไม่ใช่คุณยายแต่เป็นคุณยายพุทธ ชวลา นะครับพุทธชวลา นะครับสาธุสาธุนะ สาธุสาธุนะอย่าว่ากันนะ
ซุ้มประตูอะไรอะสกลนครใช่ปะอำซุ้ม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอเคนะครับสวัสดีครับลงแล้ว ลงแล้วนะครับสา